เย้ ถึงแล้ว ฉันมาก่อน ไม่ ฉันก่อนย่าห้องของฉันน่าจะต้องเจ๋งกว่าของเธอเยอะเลย แบะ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 ฉันไม่อยากจะฟัง ว้าวหวานหมูละงานนี้ เธอทำให้บรรยากาศแย่ลง เธอนั่นแหละเป็นคนทำ ขอโทษนะคะ มีอะไรให้ดิฉันช่วยไหมคะ ค่ะค่ะฉันอยากจะได้ห้องที่ดูคูลๆเท่ๆนะคะ ได้เลยค่ะ เราเตรียมห้องแบบนั้นเอาไว้ให้คุณเรียบร้อยแล้วค่ะส่วนหนูอยากจะได้ห้องที่มันหวานแหววน่ารักน่ารักนะคะพี่ ได้เลยค่ะ แต่ว่าจะต้องจ่ายเงินมาก่อนนะคะ เรามีเงินจ่ายค่ะพี่แต่ว่ากระเป๋าตังค์หายไปไหนแล้วอ่ะ แย่แล้วสิ เราถูกขโมยกระเป๋าสตางค์ไปอ่ะ ทำไงดี ทำไงดี ทำไงดีล่ะทีนี้ค่ะ งั้นก็เชิญออกไปได้เลยค่ะ หมดสิ้นกัน วันหยุดพักผ่อนของเราจบแล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยว ฉันคิดอะไรดีๆออกแล้ว เราสร้างพื้นที่ส่วนตัวได้นี่นา โอ้ว้าวว้าวไอเดียเจ๋งเป้งดีนะ แต่ว่าห้องมันยังดูไม่ปังพอนะสิ นี่อย่ามายุ่งกับห้องของฉันนะ ได้ไม่ยุ่งก็ได้ ฉันจะสร้างของฉันขึ้นมาเอง ฉันจะเอาไม้ไผ่มาสร้างห้อง แต่ว่าแค่นี้คงไม่พอหรอกมั้ง ฉันจะต้องหามาเพิ่มเยอะๆเลย งั้นฉันใช้ไม้ไผ่บ้างดีกว่า ขอบใจมากนะจ๊ะน้องสาวจ๋า เอ๊ะ เดี๋ยว ฉันว่าฉันมีไม้ไผ่มากกว่านี้นี่นา หรือว่ายายแมรีจะเอาไปเหรอ เอ้ย อย่ามายุ่งกับฉันนะเธอรู้ไหมว่าฉันเหนื่อยเหนื่อยจากการไปหาไม้ไผ่มาเนี่ย ทุกคนขารู้ไหมคะว่าไม้ไผ่ของหนูหายไปไหน บอกหนูในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วฉันจะเอาไม้ไผ่มาต่อกันได้ยังไงกันล่ะเนี่ย ฮูแล้ว ใช้เชือกผูกรองเท้าไง ทีนี้ฉันก็มีโครงห้องเรียบร้อย
Huh?
ว้าวว้าวไอเดียของเธอเจ๋งดีนี่ ไหนเขาดูหน่อยสิว่าฉันมีอะไรบ้าง อันนี้มันใช้ไม่ได้ อันนี้ก็ใช้ไม่ได้ เชือกเส้นนี้แหละใช่เลย เย้สำเร็จแล้ว แล้วจะเอาอะไรมาทำเป็นผนังดีเนาะบัดนี้ อู้ว้าวบาร์นั้นน่ารักดีจังเลยฮะและฉันก็ดันชอบแผงกั้นที่ทำจากหญ้าแห้งนั้นจังเลยอ่ะฉันคิดอะไรดีๆออกละอ้าวสวัสดีครับคนสวยจะรับเครื่องดื่มอะไรดีล่ะครับ อ้าวสวัสดีค่ะพี่สุดหล่อค่ะขาคือหนูไม่อยากจะได้เครื่องดื่มแล้วค่ะหนูอยากจะได้หญ้าแห้งทั้งหมดนี้เลยค่ะคุณอยากจะได้อะไรก็เอาไปได้เลยครับหนูไปก่อนแล้วนะคะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะคะ สงสัยว่าเธอคงจะชอบฉันหรอมั้งฮะโอ้ยร้อนชะมัดเลย
Huh?
เอ๊ะฉันจะต้องทำผนังเหมือนกันนี่ งั้นเอานี่ไปเลยดีกว่า
Huh? What?
แต่ว่าผมเพิ่งจะเอามาติดเองนะครับ
Oh.
ขอบคุณนะคะคนน่ารัก แต่ยูก็น่ารักหรอผนังของฉันอาจจะต้องสวยเป๊ะปังที่สุดรับรองมันจะต้องดูดีกว่าของยายแคร์แน่ๆ แค่จะต้องเอามาผูกแบบนี้ เห็นปะล่ะเรียบร้อยละโอ้ยห้องของเราเหมือนกันเป๊ะๆเลยนี่นา
Huh?
ไม่ได้เด็ดขาดห้องของฉันน่ะจะต้องแตกต่างออกไป โอ้โหว้าว
Huh?
สีชมพูเนี่ยนะเอาจริงดิ เอ๊ะเมื่อกี้มันอะไรกันอะสงสัยว่าฉันคงจะตาฝาดไปเองเหรอมั้ง เขามองไม่เห็นฉันเลย อะไรน่ะธงเหรอว่าแต่เธอไปเอามาจากไหนกันน่ะแล้วเธออยากจะได้บ้างปะล่ะ ไม่ต้องไม่ ฉันจะทำขึ้นมาเอง แบบนี้แหละใช่เลย ว้าวน่ารักน่าชังจัง โอ้ยพื้นมันแข็งเกินไปอ่ะ โอ้ยนอนไม่ได้เลยเนี่ยในกระเป๋าก็น่าจะมีอะไรที่ใช้เป็นประโยชน์ได้นะผ้าห่มนี่ แล้วก็หมอนนุ่มนิ่มสุดโปรด เขายังชั่วขึ้นมาหน่อย ฮ่า ฉันก็มีหมอนเหมือนกันนี่ แถมยังมีผ้าห่มด้วย ดาวของฉันเกือบจะเสร็จแล้ว แค่ทำอะไรน่ะ ทีนี้ก็ระบายสี เป็นไงสวยปะ <laughs> ไฟของฉันน่ะเจ๋งกว่าดาวของเธอเยอะเลย ฉันจะวางดอกไม้เอาไว้บนหลังคา กลิ่นหอมดีจัง งั้นเอามาทำเป็นม่านด้วยดีกว่า ส่วนฉันจะเอาโซ่มาทำเป็นม่านจ้า เฮ้ยว่าไง นี่อย่ามายุ่งกับฉันนะ
Huh?
ว้าวเปลือกหอยสวยจังเลย งั้นเอามาร้อยเป็นเส้นดีกว่า แล้วก็ติดกับกะลามะพร้าว
อืม
ทำเป็นกระดิ่งลมเลยไง
อืม
ฟันลาย
Hmm.
เอาขนนก แล้วก็สร้อยข้อมือเส้นเก่าๆมา ทำให้เป็นตาข่ายดักฝันเลยดีกว่าอ๋อแต่ว่ามันอันเล็กกระจิ๋วหลิวจัง
Hmm.
คงจะต้องทำอันใหญ่กว่านี้อีก ทีนี้ก็ไม่ฝันร้ายอีกต่อไปแล้วล่ะ ฉันชอบฟองสบู่เป่าแล้วสนุกสนานที่สุดเลย
Huh?
โอ้ยน่ารำคาญจัง คงจะต้องใช้แหวนวงใหญ่ๆกำจัดฟองสบู่พวกนี้ออกไปให้หมด เอ๊ะแค่หลับอยู่หรือ เติมหนวดให้เธอหน่อยดีกว่า <laughs> อารุณสวัสดิ์ค่ะ งั้นออกไปเดินเล่นหน่อยดีกว่า ว้าว เปลือกหอย โอ้โห มะพร้าว ฉันจะเอามาทำเป็นเชิงเทียน แค่จะต้องใส่ทรายเข้าไปในเปลือกหอย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับ ต้องการอะไรไม่ทราบคะ
Huh?
นู่นไปเต็นท์ถัดไปเลยค่ะ เอ้า ผิดคนแฮะสวัสดีครับ อ้าวสวัสดีค่ะ ฉันเพิ่งจะทำเชิงเทียนเสร็จนะคะ คุณดูน่าสนใจดีนะคะเฮ้ยหนวดอย่างนั้นเหรอ น้อยแน่ยายแมรี่
Hmm. Sorry.
ถึงยังไงคุณก็ยังดูสวยเหมือนเดิมแหละครับ ขอบคุณนะคะ อะไรกันเนี่ยชอ
Mm.
งั้นฉันเอากะลามะพร้าวมาทำเป็นเชิงเทียนดีกว่า ก็แค่จะต้องผูกเชือกสายป่านลงไปแค่นั้นเอง ดูสิไฟของฉันเสร็จละ โรงแรมห้องลับส่วนตัวของสาวแสนดีโรงแรมห้องลับส่วนตัวของสาวแสบซ่า โรงแรมของฉันน่ะดีกว่าของเธอตั้งเยอะเลย วินั่นไงมีแขกมาแล้ว ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เราชอบที่นี่จังเลยค่ะ
Hmm.
หมดเวลาแล้วนะคะเชิญคนต่อไปได้เลยค่ะ พร้อมจ่ายเงินหรือยังคะคุณพี่พร้อมแล้วค่ะคุณน้อง ว้าวไอเดียนี้เจ๋งเป้งดีแฮะ